สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้อง เกษตรหมูพอเพียงมาพามาติดตามลิ้นจี่นอพอหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปฮอดไสแล้วก็อัปเดตวันนี้วันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง ตอนนี้เริ่มลิ้นจี่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องนี่ครับจากสีเขียว กลายมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆแล้วพี่น้อง หน่วยเขาสิกลมพี่น้องเม็ดสิเริ่ม เม็ดสิเริ่มดำเลยพี่น้อง การดูแลรักษาตัวนี้ขาดบ่ได้พี่น้อง ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดพอพี่น้องเพราะว่าถ้าอีกเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนลิ้นจี่จะเริ่มเก็บผลผลิตขายก็ เฮาขาดบ่ได้คือแคลเซียมโบรอนข้อดีของการแคลเซียมนี่ครับเห็นบ่ หน่วยเขาสิขยายสม่ำเสมอพี่น้องเปลือกหนา ขั้วเหนียวพี่น้อง หน่วยนี้ก็ต้องร่วงพี่น้องเพราะว่าไอ้เมล็ด ผสมเกสรบ่ได้พี่น้องนี่ก็ การลดร่วงก็น้อยลงพี่น้องเพราะว่า หน่วยเขาเริ่มกลมเลยพี่น้องนี่ครับ ก็ถือว่าเริ่มสวยงามครับนี่ครับ นี่ครับการให้ปุ๋ยขี้ไก่นี่ครับเกษตรหมูให้ไปแล้วครับพี่น้อง ผมให้ขี้ไก่ตัวนี้ไปประมาณหนึ่งกระสอบพี่น้อง ก็ น้ำขาดไปเลยพี่น้องเพราะว่าฝนดีซอยเฮา ซอยเฮาเลยให้ลิ้นจี่นี่หน่วยใหญ่อีกอย่างหนึ่งพี่น้องนี่ขาดบ่ได้คือ ยาฆ่าแมลงพี่น้องนี่ครับ ต้องฉีดทุกเจ็ดวันเลยพี่น้องเพราะช่วงนี้ช่วงดูแลพิเศษพี่น้องเพราะว่าผีเสื้อกลางคืนเขาจะมาไข่ใส่ขัวพี่น้อง เพราะว่าหันเฮาฉีด เจ็ดวันเพราะว่าอันดับแรกตัวยาจะมา ตกในขัวพี่น้องแล้วก็ไข่หรือเป็นตัวหนอนตัวน้อยเขาเขาจะตายพี่น้อง นี่ครับถ้าลูกนี้ถ้าใหญ่ขึ้นมาเขาจะแตกเลยพี่น้อง เขาต้องดูแลพี่น้องนี่ผิวผิวก็ต้องดีพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเป็นพี่น้องถามว่าลิ้นจี่ เป็นหยังคือร่วง มันเป็นรุ่นที่สามพี่น้องร่วงเพราะหยังพี่น้องพามาเบิ่งพี่น้องอันนี้เป็นรุ่นแรกที่หน่วยเขาสม่ำเสมอพี่น้อง ฉีดยาฉีดฮอร์โมนแคลเซียมอย่าลืมเลยพี่น้องทุกเจ็ดวันพี่น้อง ผีเสื้อกลางคืนเขาออกเร็วครับปีนี้ก็คือพอฝนมาแล้วเขาต้องออกขยายเพาะพันธุ์พี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็มีส่วนพี่น้องนี่ครับ รุ่นที่สามเป็นหยังคือร่วงเพราะหยังพี่น้อง อันดับแรกเกิดจากสาเหตุฝนพี่น้อง ในเม็ดฝนมีไนโตรเจนนี่ครับ พอได้เมล็ดฝนมีไนโตรเจนปั๊บพอเขาโดนฝนไปสองสามรอบต้นไม้ก็จะเขียวเข้มพี่น้องรอการแทงใบพี่น้อง พอเขาได้รับไนโตรเจน ทาง ทางเม็ดฝนแล้วก็อีกพื้นดินเขามีความชุ่มชื้นเขาสิหน่วยร่วงพี่น้องก็บ่ต้องตกใจพี่น้องเขายังมีโอกาสคือเขาสิบ่จับหลายไปเขาสิจับประมาณนี้พี่น้องถ้าร่วงก็ร่วงไปพี่น้องเฮาแก้มือใหม่ เฮาก็คือ ช่วงสะสมตาดอกเขาต้องสะสมให้เพียงพอพี่น้อง นี่ครับการรุ่นร่วงของรุ่นสุดท้ายพี่น้องก็เรียกว่าเป็นรุ่นสามก็สิจับบ่ดีพี่น้องเพราะว่าหนึ่งโดนฝน แล้วก็อากาศร้อนพี่น้องนี่ครับเขาสิร่วงประมาณนี้เป็นนี่นี่ก็ร่วงเลยพี่น้อง นี่ครับการให้น้ำอย่าขาดพี่น้อง สามวันสี่วันให้ก็ได้พี่น้อง เพราะว่าเขาสิใหญ่เร็วพี่น้องตัวนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ก็ถือว่าลูกกลมแล้วก็ อีกหนึ่งอาทิตย์จะเริ่มเปลี่ยนสีพี่น้อง นี่ครับเขาจะย่อยใหญ่ด้วยพี่น้อง ลูกใหญ่ลูกโตพี่น้องก็ อยู่นี่ครับ ผมก็ให้ไปเรื่อยๆพี่น้องแคลเซียมโบรอนอย่าขาดอย่าปุ๋ยเกล็ดก็อย่าขาดพี่น้องปุ๋ยเกล็ด ยาฆ่าแมลงก็อย่าขาดขี้ไก่นี่ใส่ไปเลยพี่น้อง ปุ๋ยเคมีก็ใส่ได้พี่น้อง สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่หรือพี่น้องก็อยากได้ก็ใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบพี่น้องบำรุงหน่วยผลผลิตครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ก็ดกดีพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่ครับถามว่าเป็นหยังคือร่วงนี่ครับอันนี้รุ่นสุดท้ายพี่น้องเขาสิร่วงเพราะหยังพี่น้อง เพราะว่าเขาโดนฝน เขาได้ในตัวกินอะไรเขารุดร่วงพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าดกพี่น้อง รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สองพี่น้องรุ่นที่สองสิดกหน่อยหนึ่ง นี่ครับ แต่ว่าดกแล้วเขาสิหน่วยบ่ใหญ่เลยพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องตกใจว่าลิ้นจี่ หน่วยบ่ดก แต่ว่ามีข้อดีคือ เขาสิหน่วยใหญ่ถ้าดกเขาสิหน่วยน้อยเลยพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง สวนเกษตรหมูพอเพียงครับลิ้นจี่นอพอหนึ่งสวยงามพี่น้องอย่าลืมให้ฮอร์โมนในพี่น้องเด้อให้น้ำให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับสวยงามครับผม